เดี๋ยววันนี้มีข้อมูลมาเปิดอีกหนึ่งเรื่อง แอดมินเดือนดับเนี่ยนะคะ เออผัวบอกตัดหางปล่อยวัดไปแล้วนะคะ มันไปแล้วกูไม่กลับแล้ว เอาเงินเก็บของครอบครัวมาเทรดทองเป็นแสนๆแต่หลอกผัวว่าเสียสามสี่พัน นางล้อเล่นกับระบบ นางกำลังกำลังล้อเล่นกับระบบ <laughs> เป็นคนสุพรรณบุรี นะ มีลูกสาวหนึ่งคนซึ่งร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงน้องไม่ค่อยสบายแต่อันนี้อ้อไม่ขอพูดถึงเรื่องอาการอาการป่วยละกัน สามีทำงานหาเลี้ยงนะคะแต่ต้องออกไปทำงานต่างจังหวัดเลย ให้แอดมินคนนี้นะเป็นแม่บ้านคอยเลี้ยงลูกอย่างเดียวด้วยความรักลูกมากก็เลยพยายามหาทางรักษาลูกเลยเข้ามาในกลุ่มนิรมิต หวังพึ่งเด็กแปดขวบ หาวิธีการรักษาลูกแต่ตรงกันข้ามกับถลำลึกไปช่วยงานแบบสุดตัวมีความคิดว่าถ้าเทรดทองมีรายได้มากพอจะออกมาช่วยงานนิรมิตแบบเต็มตัว ลืมนึกถึงลูกตัวเองไปเลยทำเหมือนคนไม่มีลูกจากที่เคยรักลูกมากๆและมันก็เป็นคนที่แบบ ออกแบบสติกเกอร์ไลน์ด้วย แอดมินคนเนี้ย เอามาขายหารายได้ให้องค์เพชร ด้วยมันทุ่มเทสุดๆยิ่งตอนนี้นะคะ ได้เป็นลูกองค์เพชรไปแล้ว นะเป็นพญานาคตระกูลสีทอง นะยิ่งทำถวายหัวแบบถวายชีวิต เออผัวบอกตัดหางปล่อยวัดไปแล้วนะคะ มันไปแล้วกูไม่กลับแล้ว เอาเงินเก็บของครอบครัวมาเทรดทองเป็นแสนๆแต่หลอกผัวว่าเสียสามสี่พัน ผัวไปถามนะคะก็นั่นนู่นนี่นู่น เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เสียเยอะขนาดนั้น ผัวขอดูยอดเงินก็บ่ายเบี่ยงไม่ให้ดู บ้า เพราะเป็นคนขวาจัดซ้ายจัด แอดมินคนไหนเป็นสาวสุพรรณ นะไปกราบตีนลูกคนอื่นเอาเงินของครอบครัวไปเททองจะหมดเป็นแสนๆแต่โกหกว่าเสียไปสามสี่พัน